เช้านี้วันอาทิตย์
มีเจ้าภาพแล้วนะครับคณะศรัทธามีเจ้าภาพทั้งหมด
วันพระใหญ่
18 กองแล้วนะครับเหลืออีก 4 กองด้วยกัน
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเช้าวันพระนะ
นะครับกองละ
คนเยอะมาก
12,700 บาทรวมผ้าไตรนะครับ
ไปดูกันค่ะ
ท่านใดที่เจ้าภาพนะครับผ้ากฐินของผ้าไตร นะครับเหลืออีก4กองด้วยกันนะครับก็ นะครับใช้เสียงนี้แจ้งข่าวประชางานบุญ และสำนักงานบุญให้ท่านนะครับพี่น้องสาธุชนได้รับทราบกันร่วมนะครับในการทำบุญ
บรรยากาศข้างนอก
ซองกฐินมาแล้วนะครับซองกฐินมาแล้ว นะครับท่านใดที่จะ
เยอะมาก
รับซองกฐินนะครับมารับที่ นะครับ โต๊ะนะครับบัญชีของทางวัดหนองปรือได้เลยนะครับ
นี่
กฐินของเราก็ตกวันในวันที่
ค่ะ
19 ตุลาคมนะครับ มีคุณจำนงคุณนยองคนซึ่งพร้อมด้วยครอบครัวประธาน ผ้ากฐินในปีนี้แล้วก็มีประธานร่วม
เดี๋ยวพาไปดูบน
ครับมีคุณป้าทองสดใสบ้านห้วยเฝ้าและคุณจำรัส
ศาลา ใส่บาตร
นะครับยอดน้อยบ้านเนินตะแบ
เช้าวันพระใหญ่
รับมาเป็นเจ้าภาพร่วมท่านละ100,000 บาทด้วยกันนะครับ ส่วนท่านใดที่นะครับจะนำอาหารมาเปิดโรงทาน นะครับมาเปิดโรงทานในวันทอดกฐิน
บรรยากาศ
นะครับสามัคคีของทางวัดหนองปรือของเราก็
สดๆเลยค่ะ
รับมาแจ้งรายชื่อนะครับได้เลยลงรายนามได้เลยนะครับ นะครับวันนี้ครับเจ้าภาพการเทศน์นะครับในวันนี้
เดี๋ยวพาไปดูบนศาลานะคะ
ได้รับการศรัทธานะครับจากคุณจักรินดารินและอมรสิริธาราพร้อมด้วยครอบครัวซึ่ง
ดู
นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพรับการเทศน์ในวันพระนี้นะครับพี่น้องสาธุชนที่
บนศาลาจะเยอะแค่ไหนดูจากรองเท้านะคะ
อาจจะร่วมทำบุญการเทศน์ศรัทธาพระเจ้าภาพการเทศน์
ก่อนจะขึ้นศาลาต้องถอดรองเท้า
ในวันนี้เลยเชิญครับนำปัจจัยของท่านไปใส่ที่
เราไปดูบนศาลา
นะครับตู้รับปัจจัยครับหน้าธรรมะได้เลยนะครับ แล้วกองบุญต่างๆของวัดก็เปิดทำการแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญมาร่วมทำบุญ
อันนี้ศาลาด้านนอก
ทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้ส่งบูรณะปฏิสังขรณ์
ทำบุญ
นะครับทุนการศึกษานะครับพอจากองค์พระ และกองบุญนะครับ
มีเก้าอี้สำหรับ
ผ้าป่าสามัคคีบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับชาวพุทธทานลูกเนรวัดหนองปรือขอร่วมทำบุญกันได้เลยนะครับบุญพระประจำวันเกิดพระแก้วประจำวันเกิดก็ร่วมทำบุญกันได้เลยในช่วงนี้ครับก่อนที่พระสงฆ์ขึ้น
ที่นั่งพับเพียบก็ได้นะคะ ไปดูด้านในศาลาค่ะ
สู่นะครับประจำคณะสงฆ์ในการครับสวดสาธยายมนต์ ชัยมนต์คาถาถวายพรพระนะครับชื่อ
นี่ด้านหลังก็จะมีเก้าอี้นะคะ เยอะมาก
ว่ายังไงคะ อ๋อใส่บาตรพระประจำวัน สาธุนะครับอีกมาแล้วนะครับท่านใดอยาก
เดี๋ยวเราไปดูจัดสำรับด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเยอะมาก สำรับจัดนะคะ วันพระ คลิปนี้วันพระนะคะ ก็เอาบรรยากาศวันพระ อันนี้คือใส่บาตร ทางลงอีกด้านหนึ่งนะคะ คนใส่บาตรเยอะมาก ก็เป็น เช้าวันพระใหญ่อีกวันที่ คนเยอะมาก นะคะ ไม่รู้ว่าพระหน้าคนจะเยอะขนาดนี้ไหม นี่ก็ เอาบรรยากาศเช้าวันพระ ใหญ่มาให้ชมนะคะ
รับซองกฐินมาแล้วนะครับ
วันพระใหญ่
อำเภอ นะครับวันนี้ก็ต้องรับในวัน
ถ้าเป็นต่างจังหวัดวันนี้ก็เป็นวัน บุญข้าวสากนะคะ แต่ที่นี่
ท่านใดที่จะรับซองกฐินนะครับมารับที่โต๊ะนะครับบัญชี
ยังไม่ใช่ คลิปนี้ก็
การเงินของทางวัดได้เลยนะครับ
เป็นคลิปวันพระนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ